น่ารักมากมายค่ะ วันนี้นะคะน้องลิซ่าจะมีคอนเสิร์ตที่ลอนดอนค่ะทุกคนประมาณตี 2มาให้กำลังใจเต้าลิกันเยอะๆนะคะ ล่าสุดค่ะลูกสาวมาลงภาพเบื้องหลังนะคะสำหรับการถ่าย MV เพลง Dream เอ้ยมีแต่ช็อตฟินๆค่ะแม่กะเอาตุยเลยใช่อะเราตามมาวิดรูปภาพที่ IG น้องลิซ่ากันเลยค่ะ เคมีดีมากเลยนะคะเนี่ยภาพแรกน้องลิซ่ากับพี่เคนทาโร่อยู่บนเตียงนะคะนั่นก็คือเป็นซีนบนเตียงก่อนหน้านี้น้องลิซ่ามาลงที่กัดแขนพี่เขานะใน MV ก็มีกัดมือ แต่ว่าอันนี้ค่ะก็จะเป็นเบื้องหลังน่ารักมากมายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแอบฟินขออนุญาตค่ะพี่เคนให้ความร่วมมือนะคะทำปากจูกันเอ็นดู ต่อมาค่ะพี่เคนทาโร่เป็นคนถ่ายแล้วก็น้องลิซ่าทำ2นิ้วเรียกได้ว่าน่ารักมากเคมีสาธารณะเวอร์ต่อมาอันนี้เมาส์อะไรกันอยู่ไม่แน่ใจแต่ว่าพี่เคนทาโร่นะถือกล้องใช่ปะแล้วก็มีการยกนิ้วโป้งน่าจะถ่ายรูปให้กันฉากต่อมาค่ะโมเมนต์ฟินๆที่เราเห็นใน MV กันนะคะกับการแปรงฟันค่ะ โอ้ยดีงามมากเลยค่ะน้องลิซ่าก็แปรงลิ้นหนึ่งกรุบนะคะพี่เคนทาโร่ก็หลุดขำค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะพี่เคนทาโร่บอกมาซิซอน้องลิศก็เลยลองเลียยาสีฟันดูค่ะเอ็นดูคำนี้มาซิซอนี่ก็คือในภาษาเกาหลีมันแปลว่าอร่อยนั่นเองนะคะน้องลิซ่าก็เลยเอาลิ้นแตะๆเลียๆโอ้ my god แกล้งกันหนักมากคุณพี่เบื้องหน้าแบบฟินเบื้องหลังฮาจะรั่วนะคะสองคนนี้
맛있대.
แล้วก็ต่อมาค่ะน้องลิซ่าของเรากำลังเต้นค่ะอันนี้น้องลิซ่าชวนพี่เคนทาโร่เต้น When I'm With You เหรอคะเนี่ยดื้อมากๆแล้วพี่เคนทาโร่ก็เต้นตามนะคะเอ้ยเห็นไหมว่าพี่เขาน่ารักจริงๆนะคะเอ็นดูตอนนี้ตัวเล็กตัวน้อยมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าช็อตที่พี่เคนทาโร่เต้นตามน้องลิซ่านะคะคือน้องลิซ่ายังอึ้งอะแกใครจะคิดว่าพี่เคนจะทำตามนะคะ
Dinner certified winner, Michelin stars, how I like my dinner. <laughs>
แล้วก็ต่อมาค่ะเผยให้เห็นเบื้องหลังนะคะปัดปัดปัดชุดที่ว่าเหมือนเรียบร้อยแต่ว่าด้านหลังคือโคตรเซ็กซี่เลยค่ะน้องลิซ่ากับพี่เคนทาโร่พี่เคนทาโร่กำลังจับกล้องอยู่ประมาณนี้แล้วก็มีการลงรูปภาพพี่เขานะคะน้องลิซ่ากำลังถ่ายพี่เขาอยู่แล้วก็ต่อมาค่ะเป็นโมเมนต์บนรถนั่นเองนะที่จะนั่งไปด้วยกันพี่เคนคือแบบหล่อมากอะแกหล่ออะไรขนาดนี้คะเนี่ยด้านหลังก็น่าจะเป็นทีมงานนั่นเองนะคะแล้วก็มีการเผยให้เห็นรถดรีมต่อมาค่ะเคมีสาธารณะยังไม่จบค่ะก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่มีการฟังเพลงด้วยกันเนาะอุ้ยน้องลิซ่าคือขายาวมากอันนี้ก็เคมีสาธารณะมากๆเลยหรือว่าจะขาวดำค่ะก็ดีงามโสดแล้วก็มีภาพถ่ายด้วยกันน้องลิซ่าลงไปคลิป TikTok ไปแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกภาพนึงค่ะเป็นชุดที่น้องลิซ่าของเรามีการไปงานศพนั่นเองนะประมาณนั้นต่อมาค่ะก็จะมีโมเมนต์เบื้องหลังนะคะเป็นเค้กซึ่งอันนี้จะเป็นเวอร์แก้ไขนะคะโมเมนต์นี้เกี่ยวกับการยกเค้ก Happy Birthday ค่ะก่อนหน้านี้แอดได้นำเสนอว่าเป็นวันเกิดพี่เคนทาโร่พี่เคนทาโร่เกิดช่วงกรกฎาคมนะคะแต่ ทีเนี้ยพอไปดูหน้าไทม์ไลน์เนาะบางคนเขาก็บอกเป็นวันเกิดพี่เคนทาโร่แต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าเป็นวันเกิดน้องลิซ่ามากกว่านะคะน่าจะเป็นการยกเค้กเพื่อวันเกิดน้องลิซ่านั่นเองนะคะช่วงเดือนมีนาคมเพราะว่าเคนทาโร่บอกว่าเจอน้องลิซ่านะคะตอนเดือนนั้นถ้าหาก11 กรกฎาคมนี่อาจจะไม่ใช่นะคะอันนี้คือหน้าไทม์ไลน์ก็คือมีการเมาส์กันบางคนก็บอกวันเกิดน้องลิซ่าบางคนก็บอกวันเกิดพี่เคนทาโร่นะคะแต่ว่าดูจากการยกเค้กแล้วเนี่ยน่าจะ happy birthday น้องลิซ่านั่นเองนะคะเพราะว่าไปฝั่งน้องลิซ่านี่จะเยอะกว่าอย่างพี่ท่านนี้ก็บอกว่าผู้ชายนี่ฮงจินเขายกเค้ก birthday ลิซ่าจังน่ารักมากเอาเป็นว่าวันเกิดน้องลิซ่าค่ะอุ้ยน่ารักมากมายเลยเนาะแล้วก็เค้กก็น่าจะเพื่อน้องลิซ่าแหละเพราะว่ามันเป็นเค้กที่น่ารักมากๆเลยนะคะสีชมพูประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็นเวอร์แก้ไขค่ะทุกคนต่อมาก็เป็น moment กอดจ้า ที่เป็นเหมือนกับขิงๆกันนะตอนแรกๆเลยนะคะโพสต์แรกๆเลยที่น้องลิซ่าปล่อยออกมาที่เรียกว่าเคมีดีต่อใจอะไรขนาดนี้ค่ะเนี่ยชอบมากชอบมากค่ะน้องลิซ่าค่ะเป็น footage ที่ก็ควรจะมาใน behind the scene อีกหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้น้องลิซ่ามาลงเบื้องต้นให้ได้ชมกันนะเนาะดีงามมากขอซีรีส์สักเรื่องได้ไหมคะแล้วก็ถ้าหากจะมี behind the scene แบบคลิปวิดีโอของความยาวประมาณ1ชั่วโมงเต็มน้องลิซ่าของเราไม่ปล่อยให้พักเลยนะคะแล้วก็ทำหัวใจอีเมจะตุยแบบหลายรอบมากๆเลยแล้วก็กับล่าสุดเคมีคือดีงามมากจริงๆค่ะว่าแต่ว่าลอนดอนคืนนี้นะคะนอกจากเพลงไลฟ์สไตล์ควรที่จะจัดเพลง Dream ไปได้เลยเปล่าคะน้องลิซ่าเพราะว่าเอ็นดูมีความฉีดยาเพลง Dream หนักมากไม่แปลกใจเลยค่ะที่ก่อนหน้านี้พี่เฮนดาโร่สัมภาษณ์ค่ะถึงน้องลิซ่าก็บอกว่าได้คุยกับน้องลิซ่าเยอะหลังกล้องภาพมันก็เลยออกมาดีมากๆเลยประมาณนั้นน้องลิซ่าก็คือสายละลายพฤติกรรมอยู่แล้วนะคะเล่นการสนิทกันกัดแขนพี่เขามาลง spoil อีกสรุปใน MV กัดมือแทนจ้าน่ารักมากมายค่ะแอนก็มองว่าเป็นมืออาชีพกันทุกคนเลยนะคะแล้วก็ได้เพื่อนร่วมงานอีกหนึ่งคนที่น่ารักมากๆซึ่งพี่เขาเกิด 11 กรกฎาคม 2534 อายุ 34 ปีปัจจุบันค่ะส่วนสูง 183 นะคะก็เรียกได้ว่าเลิศมากๆเลยเอาละเมาส์มอยนะคะอย่างไรทุกคนก็ฝากไป engage ที่ IG เต้าลิสกันด้วยนะคะไปหวีดกันเยอะๆค่ะอันนี้น่าจะมีการปล่อยแค่เบื้องต้นเท่านั้นน้องลิซ่าน่าจะมีสต็อกกันอยู่พวกคลิปเอาไว้ปล่อย TikTok โน่นนี่นั่นเบื้องหลัง Behind the Scene อาจจะมีมาให้ได้เห็นแบบคลิปวิดีโอนะคะส่วนคืนนี้ก็มารอติดตามน้องลิซ่าสำหรับคอนเสิร์ตที่ลอนดอนที่มี2วันติดนะคะเข้าตี 2คอนเสิร์ตเริ่มนั่นเองค่ะฝากไปหวีดภาพเซตนี้น้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะเคมีคือดีต่อใจเวอร์จริงค่ะ
맛있어? 맛있대. <laughs> 제가